สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Royal Enfield Praram ห้า นะครับ
สวัสดีครับ ผมยุทธนะครับจาก Royal Enfield Praram ห้านะครับผม
ครับผมกิตครับอยู่หลังกล้องครับผม
อ่าวันนี้เรา
วันนี้เรามาอยู่กับพี่ท่านหนึ่งครับกับรถหนึ่งคันที่สุดยอดนะครับ
สไตล์ สไตล์การแต่งรถนะครับผมจัดจ้านมากครับผม
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อเกมครับผม
พี่เกม
พี่เกมนะครับ
นะครับผม
นี่วันนี้มากับรถรุ่นอะไรครับพี่
อ่า Royal Enfield Bullet ห้าร้อยครับ
อ่า
Bullet ห้าร้อยนะฮะโหตัวนี้ทำเต็ม
แต่ว่า ทำเต็มไม่เหมือนเดิมนะครับ
คือ มองไม่เห็นเหมือน Bullet ห้าร้อยนะพี่
ครับผมก็คือเบื้องต้นพี่เกมทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างแล้วบ้างนะฮะ
อ๋อจริงๆก็ก็ผมพยายามคงคงความเดิมของตัว Bullet ไว้
อ่าฮะ
ก็คือผมจะไม่ไม่ทำอะไรกับมันเยอะเพียงแค่เปลี่ยนชุดท้าย
อ่าฮะ
เป็นโซโล่เบาะแบบโซโล่แล้วก็
อ่าฮะครับ
ย้ายไฟท้ายมาอยู่ตรง
อ่า
ด้านซ้ายล่างแทน
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวใหม่สี่ดวง
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็ยกแฮนด์ขึ้น
ยกแผ่นขึ้นนะโอเคแรงบันดาลใจคันนี้มาจากอะไรเอ่ย
ครับผม จริงๆแล้วเพื่อนๆในกลุ่มเขาขับเป็นพวกสาย custom กันหมด
อ๋อสาย custom
อ่ามีทั้งฮาร์เลย์ด้วยมีทั้ง Triumph ด้วยมีทั้งหลาย
โอเค อ่า
อืม
อย่างครับ
โอเค
แล้วทีนี้ด้วยความที่เราเป็นคนชอบแบบสไตล์อเมริกันนิดๆติดอเมริกันนิดๆก็เลยแบบตัดสินใจทำเป็น
อ๋อ ใช่ ถูกต้องครับผม
bobber ดีกว่า
ใช่ดูจากสไตล์การแต่งตัวของพี่เขาแน่นอนครับอเมริกันจ๋าๆครับผม
สุด
ครับผม
นะครับผมอเมริกันจ๋าๆแน่นอนแล้วก็หลังจากนี้ครับมีแผนหรือว่ามีความคิดยังไงว่าจากคันนี้จะไปในแนวทางไหนต่อหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วอยากอยากจะขยับไปไปเล่นรุ่นที่มันใหญ่ขึ้น
อ๋อขยับเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้น
ครับผมก็จริงๆเราก็มองอ่าหกห้าศูนย์ไว้อะไรอย่าง
อ่
อ่
นี้ก็ก็นิด
ายัง
า
นึง
คงรักอยู่ในแบรนด์ของ Royal Enfield อยู่
ครับครับแต่ว่าอนาคตหน้าไม่ไม่แน่ไม่แน่
นะครับผมอ่าได้ไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตไปนะครับผม
ครับผม
แต่คันนี้จะทำอะไรเพิ่มไหมพี่
ตอนนี้มองยางหลังเลยครับกะว่าจะ
ยางหลัง
อ๋อ
พยายามใส่ให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้นิดนึง
คือเบ่งยางนะเบ่งยางนะครับผม
ครับผมเบ่งยางหน่อยใช่
อาจจะต้องถ้าเบ่งยางเนี่ยอาจจะต้องแนะนำว่าอาจจะต้องเปลี่ยนล้อ
อือฮึ
อ่าฮะเปลี่ยนล้อพอเวลาเปลี่ยนล้อเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราใส่ยางใหญ่มันจะสวยมากกว่ามันจะเต็มมากกว่าเพราะว่าด้วยด้วยด้วยขอบยางล้อเดิมเนี่ยมันหน้าหน้ามันไม่กว้างเท่าไหร่
อืม
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นเป็นสไตล์แนะนำนะครับผม
ครับ
อ่าฮะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เกมมากๆนะครับผมที่สละเวลาอันน้อยนิดให้เรานะ
ครับผม
<laughs> ครับครับ
ครับในการรีวิวตัวรถนะครับผม
ครับ
หวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราก็จะมาขออัปเดตพี่เกมอีกที
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับสวัสดีคร
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ับครับผม